ในโลกของ One Piece ผลปีศาจสายพารามิเซีย คือสายที่หลากหลาย และคาดเดาได้ยากที่สุด แม้จะไม่มีร่างกาย เป็นสสารเหมือนกับสายโลเกีย หรือแปลงร่างเป็นสัตว์ได้เหมือนกับสายโซออน แต่ผลปีศาจนี้กลับซ่อนพลังที่แหกกฎฟิสิกส์เอาไว้ อย่าลืมกดติดตาม กดใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา เพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 5 อันดับผลปีศาจสายพารามิเซีย ที่ร้ายกาจที่สุด ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 5 ผลโดคุโดคุ เปิดตัวกับอันดับที่ 5 โดยผลปีศาจที่ครองตำแหน่งผู้คุมนรก แห่งคุกอิมเพียวดาว ผลโดคุโดคุของแมเจแลน นี่คือหนึ่งในผลสายพารามิเซียที่อันตรายที่สุดในโลก One Piece เพราะมันได้มอบความสามารถในการสร้าง ควบคุม และต้านพิษทุกชนิดบนโลก แฟนๆ One Piece หลายคนมักเข้าใจผิดคิดว่าผลพิษเป็นสายโลเกีย แต่ความจริงแล้วมันคือสายพารามิเซีย ผู้ใช้ไม่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นพิษ เพื่อหลบการโจมตีได้ แต่แมจเจแลนแก้จุดอ่อนนี้ด้วยการเคลือบพิษไว้ทั่วตัว เหมือนกับชุดเกราะ ที่ใครบังอาจมาแตะตัวเขาจะต้องแลกด้วยการสูญเสียมือหรืออวัยวะส่วนนั้นไป ไฮดรามังกรสามหัวที่พุ่งออกมาไล่ล่าศัตรู พิษสีม่วงนี้มีฤทธิ์กัดกร่อน และทำให้ระบบประสาทเป็นอัมพาต ความน่ากลัวของมันเป็นพิษที่กระจายตัวได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่โดนสะเก็ดนิดเดียว พิษก็จะลุกลามไปทั่วร่างกายทำให้เหยื่อร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจนยอมจำนน มันคืออาวุธที่เหมาะที่สุดสำหรับการควบคุมจลาจล เวนอมเดมอน เมื่อแมจเจแลนได้เอาจริง เขาจะปล่อยพิษสีแดงออกมา ซึ่งร้ายแรงกว่าพิษสีม่วงหลายเท่า มันสามารถแพร่เชื้อใส่สิ่งของได้ หิน ปูน หรือแม้แต่เทียนไขของมิสเตอร์ทีที่เคยป้องกันพิษสีม่วงได้ ก็จะถูกพิษสีแดงกัดกร่อน และแพร่กระจายใส่คนที่สัมผัสต่อๆกันไป วีรกรรมของแมเจแลนคือการต่อกรกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ นี่คือเครื่องพิสูจน์ความแข็งแกร่งก่อนในช่วง time skip กลุ่มหนวดดำได้บุกเข้ามาในคุกอิมเพลดาว และได้เจอกับแมเจแลน ผลปรากฏว่าแมเจแลนใช้ท่าไฮด้าเพียงแค่ครั้งเดียว ก็สามารถเอาชนะกลุ่มหนวดดำได้ถ้าไม่ได้ชีริวเอายาแก้พิษมาให้ ป่านนี้กลุ่มหนวดดำคงจบเห่กันทั้งกลุ่มแล้ว นอกจากมังกรยักษ์แมเจแลนยังสามารถพ่นก้อนพิษความเร็วสูงที่ระเบิดเป็นแก๊สน้ำตา หรือหมอกพิษเพื่อตัดทอนกำลังศัตรูทำให้เขาเก่งทั้งระยะประชิดและระยะไกลแทบไม่มีจุดบอดในการต่อสู้เลย จุดอ่อนเดียวของผลปีศาจนี้คือผู้ใช้จะมีอาการท้องเสียหากกินอาหารที่เป็นพิษทำให้วันหนึ่งมาเจแลนจะต้องเข้าห้องน้ำนานถึง 10 ชั่วโมงเหลือเวลาทำงานจริงๆแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นถ้าผลนี้ไปอยู่กับคนที่ดูแลตัวเองดีๆอาจจะกลายเป็นตัวละครที่ไร้เทียมทานหรืออาจจะเทียบเท่ากับผลเรือเอกได้เลย พิษของแมจเจแลนคือการผสมพิษหลายชนิดเข้าด้วยกันทำให้การปรุงยาแก้พิษทำได้ยากอย่างมากลูฟี่ที่โดนเข้าไปจนปางตายรอดมาได้ด้วยพลังฮอร์โมนปาฏิหาริย์ของอีวานคอฟบวกกับพลังใจล้วนๆซึ่งต้องแลกมาด้วยอายุขัยที่สั้นลงผลโดคุโดคุคือผลปีศาจที่เปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นภัยพิบัติเดินได้มันอาจไม่มีพลังทำลายล้างเหมือนกับผลสั่นสะเทือนแต่ในแง่ของการสังหารมันคือเบอร์ต้นๆของโลกวันพีซที่ใครหน้าไหนก็ไม่อยากเข้าไปต่อสู้ด้วย อันดับที่ 4 ผลจิกิจิกิ ก้าวเข้าสู่กับอันดับที่ 4 กับผลปีศาจของยูตัสกัปตันคิดหนึ่งในซูเปอร์โนวาที่มีค่าหัวสูงสุดพลังของแม่เหล็กอาจจะดูพื้นฐานในสายตาคนทั่วไปแต่ในทางฟิสิกส์แล้วแรงแม่เหล็กไฟฟ้าคือ1ใน4แรงพื้นฐานของจักรวาลหากผู้ใช้มีจินตนาการและความบ้าบิ่นมากพอมันก็คือพลังที่สามารถบดขยี้เกาะทั้งเกาะได้ ความสามารถพื้นฐานที่ยืดหยุ่นคิดสามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้เป็นขั้วแม่เหล็กบวกหรือลบเพื่อดูดอาวุธศัตรูมาสะสมไว้หรือผลักกระสุนออกไปกลับไปหาเจ้าของด้วยความเร็วสูงทำให้คิดกลายเป็นศัตรูตามธรรมชาติของกองทัพเรือและนักดาบทุกคน จุดเด่นของผลนี้คือการรวบรวมเศษเหล็กมาสร้างเป็นแขนกลขนาดยักษ์หรือหุ่นยนต์ทำให้คิดนั้นมีพละกำลังมหาศาลเทียบเท่ากับเผ่าคนยักษ์เขาสามารถตบไคโดจนหน้าทิ่มมันคือการผสมผสานระหว่างพลังผลปีศาจและวิศวกรรมแบบดิบเถื่อน นอกจากนี้ยังมีการตื่นของผลปีศาจนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผลนี้ติดอันดับท็อปการตื่นของผลปีศาจนี้ทำให้คิดสามารถมอบความเป็นแม่เหล็กให้กับสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุอื่นได้ไม่ใช่แค่ตัวเขาอีกต่อไปเขาสามารถแปะขั้ว S ใส่หน้าผากศัตรูและแปะขั้ว N ใส่ตึกเพื่อดูดให้ศัตรูนั้นพุ่งอัดไปที่กำแพงหรือทำให้ศัตรูสองคนดูดติดกันจนขยับไม่ได้ ถ้าไม้ตายหยุดโลกอย่างพังแคสเมื่อใช้พลังตื่นคิดจะสามารถทำให้ศัตรูกลายเป็นแม่เหล็กขนาดยักษ์ที่ดูดเหล็กทุกชนิดในรัศมีหลายกิโลเมตรเข้าหาตัวลองจินตนาการดูว่าคุณถูกทับโดยเสาเหล็กตึกโครงสร้างและอาวุธนับหมื่นชิ้นพร้อมกันแรงบดขยี้มหาศาลนี้แม้แต่ผิวหนังที่แข็งแกร่งที่สุดของสี่จักรพรรดิก็ยังต้องบาดเจ็บ สุดยอดอาวุธทางวิทยาศาสตร์ เดมอนพังท่าไม้ตายสูงสุดที่ใช้ปิดบัญชีกับบิ๊กมัม คิดสามารถสร้างปืนใหญ่ขนาดยักษ์ ที่ใช้หลักการยิงกระสุนโลหะด้วยความเร็วเหนือเสียง พลังทำลายล้างได้เจาะทะลวงสูงมาก และสามารถยิงต่อเนื่องได้ จนกดดันให้ศัตรูไม่ให้ลุกขึ้นมาได้อีก มันคือการเอาพลังฟิสิกส์ขั้นสูง มาใช้ในการ์ตูนโจรสลัดได้อย่างเท่ระเบิด ผลจิกกิจิกกิจะเก่งขึ้นทวีคูณไปอีก เมื่ออยู่ในสมรภูมิที่มีโลหะเยอะ เช่นในฐานทัพเรือ หรือเกาะที่มีโรงงาน คิดสามารถเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ให้กลายเป็นอาวุธพลิกแพลงสถานการณ์จากเสียเปรียบให้กลายเป็นได้เปรียบภายในพริบตา นอกจากจะใช้โจมตีแล้ว เศษเหล็กที่รวบรวมมายังทำหน้าที่เป็นโล่และเกราะป้องกันชั้นดี การโจมตีทางกายภาพส่วนใหญ่จะถูกรับไว้โดยกองเหล็กนาเตอร์ทำให้ร่างจริงของคิดปลอดภัย และถ้าเกราะพังเขาก็แค่ดูดเหล็กมาประกอบใหม่ได้เรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีแรงใจยังไม่หมด ผลจิกกิจิกกิคือผลปีศาจที่สะท้อนบุคลิกของคิดได้ดีที่สุด ดิบ เถื่อน และมีพลัง มันอาจไม่มีลูกเล่นแพรวๆเหมือนกับผลโอเปโอเป แต่ในแง่พลังทำลายล้างทางกายภาพ และการควบคุมสนามรบ มันคือหนึ่งในผลปีศาจพารามิเซีย ที่ทรงพลังที่สุดแห่งยุคสมัยใหม่ อันดับที่ 2 ผลซูชิซูชิ ก้าวเข้าสู่กับอันดับที่ 3 กับผลปีศาจของพลเอกฟูจิโทระ ชายผู้ยึดมั่นในความยุติธรรม กับพลังผลปีศาจอย่างผลซูชิซูชิ อนุญาตให้ผู้ใช้ควบคุมแรงโน้มถ่วงได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเพิ่มน้ำหนักให้วัตถุหนักจนจมดิน หรือลดน้ำหนักให้เบาจนขัดกฎฟิสิกส์ พลังที่ดูเรียบง่าย แต่น่ากลัวที่สุดในกองทัพเรือ อุกกาบาตถล่มโลก นี่คือสิ่งที่ทำให้ผลนี้โกงมาก ฟูจิโทระไม่ได้ควบคุมแรงโน้มถ่วงบนพื้นโลก แต่เขาสามารถส่งคลื่นแรงโน้มถ่วงขึ้นไปบนอวกาศ เพื่อดึงอุกกาบาตขนาดยักษ์ให้ตกลงมาใส่ศัตรูได้ ความน่ากลัวก็คือระยะการโจมตีที่ไร้ขอบเขต และพลังทำลายล้าง ที่สามารถลบเกาะให้หายไปได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ฟูจิโทระผสานพลังผลปีศาจเข้ากับวิชาดาบของเขาทำให้ทุกการตวัดดาบก็คือการส่งคลื่นแรงโน้มถ่วงอัดกระแทกกับศัตรู เขาสามารถสร้างหลุมยุบขนาดยักษ์ใต้เท้าศัตรูเพื่อฝังทั้งเป็น หรือกดทับให้ศัตรูนอนราบกับพื้นจนกระดิกนิ้วไม่ได้ แรงโน้มถ่วงของฟูจิโทระไม่ได้มีแค่ทิศลง แต่เขายังสามารถบิดเบือนทิศทางให้เป็นแนวนอนได้ด้วย ท่านี้จะสร้างแรงอัดอากาศมหาศาลพุ่งไปด้านหน้ากวาดทุกสิ่งที่ขวางหน้าให้กระเด็นหายไป ความสามารถในการลอยตัวและเคลื่อนย้าย ฟูจิโทระสามารถลบแรงโน้มถ่วงของวัตถุให้กลายเป็นศูนย์ได้ทำให้เขาลอยตัวอยู่ก้อนหินได้เหมือนกับการเหาะ หรือที่น่ากลัวกันนั้นก็คือเขาสามารถยกเรือรบได้ทั้งลำให้ลอยขึ้นท้องฟ้าและทุ่มใส่ศัตรู การควบคุมวัตถุนับล้านชิ้นให้ลอยค้างอากาศพร้อมกัน การที่จะเข้าถึงตัวของฟูจิโทระนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก เขาสามารถสร้างสนามแรงโน้มถ่วงรอบตัว เพื่อกดทับทุกการโจมตีให้ร่วงลงพื้นก่อนจะถึงตัว ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืน ลูกปืนใหญ่ หรือแม้แต่คลื่นดาบ ล้วนพ่ายแพ้ต่อกฎของแรงโน้มถ่วง แม้จะมีพลังทำลายล้างที่เป็นวงกว้าง แต่ฟูจิโทระควบคุมมันได้ละเอียดอ่อนมาก เขาสามารถใช้พลังนี้กดทับเฉพาะศัตรู โดยไม่ให้ผลกระทบโดนชาวบ้าน และเลือกยกเฉพาะเศษซากปรักหักพังขึ้นท้องฟ้า โดยที่ไม่ยกสิ่งมีชีวิตขึ้นไปด้วย เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าผลนี้นั้นไม่ได้มีดีแค่บ้าพลัง แต่ต้องใช้ทักษะในการควบคุมชั้นสูง แม้ฟูจิโทระจะตาบอด แต่ผลแรงโน้มถ่วงช่วยเขาให้สัมผัสถึงมวลและการเคลื่อนไหวของวัตถุรอบตัวได้อย่างดีขึ้น เขามีเรดาร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว 360 องศา ทำให้การลอบโจมตีเขาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ผลซูชิซูชิคือพลังที่เป็นตัวแทนของภัยพิบัติทางธรรมชาติ มันคือหนึ่งในสี่แรงพื้นฐานของจักรวาลที่ถูกย่อส่วนให้มาอยู่ในร่างของมนุษย์ หากฟูจิโทระไม่ใช่เป็นคนที่จิตใจดีและรักความยุติธรรม เขาก็สามารถจมเกาะหรือทำลายล้างโลกได้ง่ายๆ เพียงแค่ดึงดวงดาวให้ลงมามากกว่านี้ อันดับที่ 2 ผลโซรุโซรุ ก้าวเข้าสู่กับอันดับที่ 2 กับผลปีศาจของหนึ่งในสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมหรือชาลอตลินลินหญิงแกร่งผู้สร้างอาณาจักรได้ด้วยพลังผลปีศาจเพียงผลเดียวอย่างผลโซรุโซรุที่อนุญาตให้ผู้ใช้ใช้ความสามารถปฏิสัมพันธ์กับวิญญาณได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการดึงวิญญาณออกจากร่างมนุษย์ หรือการยัดเยียดวิญญาณลงไปในสิ่งไม่มีชีวิตให้ขยับได้ พลังระดับนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปสู่ขอบเขตของพระเจ้า ท่าไม้ตายที่เป็นเอกลักษณ์ของบิ๊กมัม หากศัตรูมีความรู้สึกหวาดกลัว แม้เพียงเสี้ยววินาที นางก็จะสามารถดึงอายุขัยของคนคนนั้นให้ออกมาได้ทันที ไม่ว่าจะเป็น 1 ปี 10 ปี หรือดึงจนหมดตัวก็ได้ นี่คือท่าที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนธรรมดาและพวกโจรสลัดปลายแถว การสร้างกองทัพมีชีวิตอย่างโฮมี่ จุดเด่นที่สุดของผลนี้ คือการนำเศษวิญญาณที่รวบรวมมาไปใส่ลงไปในสิ่งของทำให้สิ่งของเหล่านั้นมีชีวิต พูดได้ มีความคิด สิ่งนี้ทำให้บิ๊กมัมสามารถสร้างทอตโตแลนด์ ดินแดนในความฝันที่ทุกอย่างมีชีวิตได้ และยังใช้มันเป็นเครือข่าย สายลับสอดแนมทั่วอาณาจักร ไม่มีใครที่จะพ้นหูพ้นตาของบิ๊กมัมไปได้ แม้ผลนี้จะใส่ร่างวิญญาณลงในศพ หรือคนอื่นไม่ได้ แต่บิ๊กมัมสามารถแบ่งวิญญาณของตัวเองใส่ลงไปในธาตุธรรมชาติได้ทำให้เธอกลายเป็นผู้ควบคุมสภาพอากาศอย่างสมบูรณ์แบบโพเมธีอุส ซุส และนโปเลียน ในภาควาโนคุนิเราจะได้เห็นความโกงอีกขั้น บิ๊กมัมสามารถใช้อายุขัยของตัวเองมาเปลี่ยนเป็นพลังงานมหาศาล เพื่อขยายร่างให้ใหญ่และแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อใช้พลังวิญญาณในการซ่อมแซมกระดูกที่หักให้กลับมาติดต่อกันได้ในทันที การประสานพลังของโฮมี่หลายตัวเข้าด้วยกัน ได้สร้างเป็นลำแสงเลเซอร์ ที่มีพลังทำลายล้างสูง ทะลุทะลวงร่างกายของศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างอุลติวันได้อย่างง่ายดาย มันเป็นการประยุกต์ใช้พลังวิญญาณในรูปแบบของพลังงานบริสุทธิ์ และจุดอ่อนเดียวของผลปีศาจนี้ ก็คือหากศัตรูไม่กลัวตาย หรือมีจิตใจที่แข็งแกร่งอย่างจินเบ พลังดึงวิญญาณก็จะใช้ไม่ได้ผล แต่นั่นก็เป็นเพียงส่วนน้อย พอมนุษย์ 99% บนโลก เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าสิ่งจักรพรรดิอย่างบิ๊กมัม ยอมเกิดความกลัวในจิตใจอยู่แล้ว หลายคนมักจะสับสนกับผลคางเงะคางเงะของเก็กโคโมเลีย แต่ผลโซรุโซรุนั้นเหนือกว่ามาก ผลเงาแค่ใส่เงาลงในศพ แต่ผลวิญญาณนั้นจะใส่อะไรก็ได้ และสิ่งที่ใส่ลงไปก็คืออายุขัยจริงๆ ทำให้ผลผลิตที่ได้มาจากความภักดีและความทรงอานุภาพตามคุณภาพของเจ้าของวิญญาณด้วย ผลโซรุโซรุคือผลปีศาจที่สมบูรณ์แบบที่สุดในแง่ของการสร้างอาณาจักรและการทำลายล้าง มันมอบอำนาจในการชี้เป็นชี้ตาย และเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้กลายเป็นพันธมิตร หากอยู่ในมือของคนที่มีสติปัญญา และสุขุมกว่าบิ๊กมัม นี่อาจจะเป็นผลปีศาจที่ไร้เทียมทานที่สุดในโลกก็เป็นได้ อันดับที่ 1 ผลกุระกุระ เดินทางมาถึงกับอันดับที่ 1 ที่ไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้ กับผลปีศาจที่ครอบครองตำแหน่งพารามิเซียที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่างผลกุระกุระของหนวดขาวหรือเอ็ดเวิร์ดนิวเกต ชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก พลังนี้ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนผลยาง หรือต้องใช้เทคนิคเหมือนกับผลโอเปโอเป แต่มันคือพลังทำลายล้างที่ตรงไปตรงมาที่สุด คือการสร้างแรงสั่นสะเทือน ความเข้าใจผิดที่พบบ่อย คิดว่าผลนี้ทำได้แค่แผ่นดินไหวเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันยังสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนในตัวกลางใดก็ได้ ทั้งพื้นดิน ท้องทะเล หรือแม้แต่อากาศ ภาพจำที่ชัดเจนที่สุดก็คือการที่หนวดขาวง้างหมัดทุบอากาศ จนเกิดรอยแตกร้าวเหมือนกับกระจก ที่ส่งคลื่นกระแทกออกไปทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า การแสดงพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการที่หนวดขาวได้เขย่าแผ่นเปลือกโลกใต้มหาสมุทรจนเกิดคลื่นยักษ์สึนามิที่สูงทุ่มศูนย์บัญชาการกองทัพเรือ หากไม่ได้อาโอคิจิแช่แข็งไว้เกาะมารินฟอร์ดคงจมทะเลไปแล้ว คำยืนยันจากเซนโงคุก็คือพลังที่สามารถทำลายล้างโลกได้ นี่ไม่ใช่คำกล่าวเกินจริง แต่เป็นประโยคที่เซนโงคุพูดด้วยความหวาดกลัว เพราะหากผู้ใช้ผลกุระกุระต้องการทำลายล้างจริงๆ เขาสามารถสร้างแผ่นดินไหวต่อเนื่องไปทั่วโลก จนทำให้แกนโลกนั้นสั่นคลอน และอารยธรรมมนุษย์จะล่มสลายได้ มันคืออาวุธนิวเคลียร์ในรูปแบบของผลปีศาจ นอกจากทำลายวงกว้างแล้ว หนวดขาวยังสามารถบีบอัดแรงสั่นสะเทือนมาไว้ที่กำปั้นหรือปลายง้าวเป็นลูกบอลแสงสีขาว เมื่อกระแทกใส่ศัตรู แรงสั่นสะเทือนก็จะเกิดระเบิดออกจากภายในร่างกาย สร้างความเสียหายจนอวัยวะภายในแหลกเหลว ความยากของพลังนี้คือมันมีระยะทำลายล้างที่กว้างเกินไป ในสงครามมารินฟอร์ด หนวดขาวไม่สามารถใช้พลังเต็มที่ได้ 100% เพราะแรงสั่นสะเทือนอาจทำให้เกาะถล่มและสังหารลูกเรือของตนเองทั้งหมด พลังที่ยิ่งใหญ่จึงต้องมาพร้อมกับการควบคุมที่แม่นยำ ความน่ากลัวที่สุดเมื่อหนวดขาวได้เสียชีวิตลง มาเชลดีทีสได้ขโมยพลังนี้ไป การที่ผลปีศาจที่มีพลังทำลายล้างสูงสุดไปอยู่ในมือโจรสลัดที่ชั่วร้ายและทะเยอทะยานที่สุด มันคือฝันร้ายของรัฐบาลโลก และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยที่ปั่นป่วนยิ่งกว่าเดิม แม้สายโลเกียจะเปลี่ยนร่างเป็นธาตุได้ แต่ผลกุระกุระมันคือการควบคุมแรงทางฟิสิกส์ มันสามารถเขย่าแมกมาให้แตกกระจาย เขย่าแสงให้บิดเบี้ยว หรือเขย่าน้ำแข็งให้พังทลาย เป็นพลังที่อยู่เหนือธาตุทั้งปวงในแง่ของอำนาจการทำลาย ผลกุระกุระคือพลังที่แท้จริง มันคือผลปีศาจที่สร้างตำนานชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และเป็นตัวแปรสำคัญที่เปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์โลกวันพีซ ไม่ว่าใครจะได้ครอบครองมัน คนผู้นั้นก็คือกองกำลังรบที่เทียบเท่ากับประเทศมหาอำนาจได้โดยเพียงตัวคนเดียว